ที่รัก ผมพาแม่กลับมาแล้วนะ
เน็ก เราต้องคุยกันเดี๋ยวนี้
แม่ครับ เดี๋ยวแม่นั่งรอผมตรงนี้ก่อนนะ
จ้ะ นิก คุยกันดีๆนะลูก ถ้ามีปัญหาแล้วก็ แม่กลับไปอยู่บ้านที่กำลังซ่อมอยู่ก็ได้นะลูก
ครับแม่ คุณมีอะไรหรือเปล่า
นี่คุณจะหาเรื่องฉันใช่ไหม คุณก็รู้นี่ว่าแม่ของคุณกับฉันน่ะเราไม่ค่อยถูกกัน
ก็ บ้านแม่ผมก็ปรับปรุงอยู่ แม่ผมไม่มีบ้านอยู่ ผมก็แค่รับแม่มาอยู่กับเราชั่วคราวแค่นั้นเอง
ฉันไม่สน ภายในพรุ่งนี้ คุณจะต้องพาแม่ของคุณย้ายไปอยู่ที่อื่น ไม่อย่างนั้นเรามีปัญหากันแน่ หรือไม่ก็คุณกับแม่ก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วกัน
เท่าที่คุณไล่แม่ผมจากบ้านนะ เราสองคนก็จบกันตรงนี้แหละ
นี่คุณพูดอะไรของคุณอะ ไหนลองพูดใหม่สิ
เราแต่งงานกันมาสามปี คุณไม่เคยให้เกียรติไม่เคยไว้หน้าผมเลยแม้แต่ครั้งเดียว ขอถามคุณหน่อยเถอะ ว่าในสายตาของคุณน่ะ ผมเป็นสามีคุณอยู่หรือเปล่า
มีบ้านทำไมไม่กลับบ้านล่ะ กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณนี่ก็เพื่อนผมนะ นานๆที่เจอกันทีอะ
เพื่อนงั้นเหรอ เวลาคุณมีปัญหาไม่เห็นจะโผล่หน้ามาช่วยคุณสักคนเลย ไป กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้เลย ไปเร็วๆสิ เร็ว นี่คุณโง่หรือไงคุณไม่เห็นหรอว่าผักพวกเนี้ยมันไม่สดแถมยังไม่น้อยอีกต่างหาก หลบไปเดี๋ยวฉันเลือกเอง คุณนี่มัน พึ่งพาไม่ได้เลยจริงๆวันๆไม่รู้ทำอะไรบ้าง
คุณ ผมว่าเราก็กินไก่กันมาเกือบทั้งอาทิตย์แล้วเนาะ เอางี้ดีไหม พรุ่งนี้ผมจะไปเอาหมูย่างที่แม่ผมทำให้คุณลองชิมดูนะ
ไม่อะ ช่วงนี้ฉันกำลังไดเอทอยู่ ส่วนไก่เนี่ยถ้าคุณไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน ที่ฉันทำไปทั้งหมดอ่ะก็เป็นเพราะว่าฉันหวังดีกับคุณนะเน็ก ถ้าคุณไม่ใช่สามีของฉันอ่ะฉันไม่มีวันสนใจคุณหรอก
หวังดีเหรอ นี่มันเรียกว่าบังคับขู่เข็ญต่างหากล่ะ ตอนนี้ผมไม่ต่างอะไรกับนักโทษของคุณหรอก ผมแค่ไปรับแม่อยู่กับผมแค่ชั่วคราวแค่นี้มันผิดนักเหรอฮะ ไม่ว่าผมจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนผมก็ผิด ผมไปซื้อผักที่ร้านค้าเพราะผมไม่อยากไปซื้อผักที่ตลาด มันผิดมากนักเหรอฮะ ผมเบื่อเมนูไก่ ผมแค่อยากเปลี่ยนเมนูอื่นบ้าง คุณก็มาโกรธผม ในสายตาคุณนะไม่ว่าผมจะทำอะไรผมก็ผิดตลอด คุณเคยเห็นผมเป็นสามีบ้างไหม หรือคุณเห็นผมเป็นแค่คนบ้านนอกคนหนึ่ง
นี่หวาน ทำไมแกต้องไปดุแฟนแกขนาดนั้นด้วยอ่ะแกไม่เป็นห่วงความรู้สึกเขาหน่อยเหรอ
สมัยก่อนอะมีคนมาจีบฉันตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันเลือกไอ้บ้านนอกอย่างเขามาแต่งงานด้วยเขาก็ควรที่จะภูมิใจนะ ที่มีแฟนที่ดีแล้วก็คอยช่วยเหลือเขามากขนาดเนี้ย
แกกับเขาอ่ะก็เป็นครอบครัวเดียวกันละ แกเลิกใช้คำว่าบ้านนอกได้แล้ว คนฟังเขาไม่ได้รู้สึกดีด้วยหรอก มันทำลายความรู้สึกเขา
ก็ช่างเขาสิ แล้วที่ฉันพูดไปอ่ะมันไม่ใช่ความจริงหรือไง
ถ้าเป็นความจริงแล้วไง เราแต่งงานกันมาสามปีนี่มันความสำคัญอะไรอ่ะ คุณทำให้ผมมันตายทั้งเป็น ผมหวังว่าสักวันคุณจะเข้าใจนะ ว่าสามีภรรยาถ้ามันจะอยู่ด้วยกันได้ยืนยาวเนี่ยมันต้องมีความรักความเข้าใจ และก็การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ใช่มาคอยบังคับขู่เข็ญให้ฝ่ายดูเหมือนนักโทษแบบนี้ ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ สักวันคุณจะไม่เหลือใคร
ถ้าไปเราไม่ต้องกลับมาเลยนะไอ้บ้านนอก
คำก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอก ได้ คุณจะไม่วันให้เห็นหน้าผมอีก ลาก่อน
นิก นิกนี่คุณจะไปไหนอะนิก คุณกลับมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้คุณกลับมาไง จีแกรู้ไหมว่าไอ้บ้านะมันจะหย่ากับฉันอะ ไอ้คนบ้านนอกอย่างมันอะมันจะมากล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ไงอะทำแกยังรู้ไหมมันโดนหนีฉันด้วยนะเฮ้ยมันเราหงุดหงิดอะเฮ้ย
ก็แกไปว่าเขาก่อนไงคำก็บ้านนอกสองคำก็บ้านนอก เป็นฉันนะฉันเลิกกับแกไปนานแล้ว ครั้งเนี้ย แกทำตัวแกเองนะไม่มีใครเขามาสงสารแกหรอก
เอ้า จี จี โอ๊ย
นี่นางแอน นางแอน แกทำอะไรอยู่วะฮะกับข้าวกับปลาทำไมไม่มาจัดให้เรียบร้อยจะให้ฉันกินข้าวกับน้ำปลาอย่างนี้หรือไงวะ
ค่ะพ่อแป๊บนึงนะคะลูกหนูร้องไห้เหรอค่ะ
โอ้โหแล้วนี่ลูกแกมันจะร้องอะไรนักหนาวะฮะทิ้งทิ้งมันไว้ตรงนั้นแล้วมาจัดการกับข้าวให้ฉันเร็วๆเฮ้ย
ค่ะค่ะแป๊บนึงนะคะ ไปแล้วค่ะ
เมียแกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลยว่ะเฮ้ยบอย
มาแล้วค่ะนี่ค่ะ
อะไร
เก้าอี้อะค่ะหาเก้าอี้ไม่เจอ
เก้าอี้ นี่มันจะมากไปแล้วนะ มันใช่ที่กินของแกเหรอฮะนางแอน แกเป็นแค่สะใภ้คนนอกเข้ามาในบ้านน่ะนู่นที่กินแกนู่นไปหลังบ้านเลยไปกินในห้องน้ำนู่นก็ได้ไม่ต้องสะเอะเพเยอมาตีตัวตีเสมอกับฉันแบบนี้ นี่
เฮ้ย แอนนี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
คุณรู้ไหม ตั้งแต่ที่ฉันแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้ในบ้านหลังเนี้ย ฉันทำทุกอย่าง งานบ้านซักผ้าทำกับข้าวดูแลคนในครอบครัว ถามจริงๆเหอะ ในสายตาของทุกคนเห็นแอนเป็นตัวอะไร บอย ฉันเป็นภรรยาของคุณ แพลว พี่เป็นพี่สะใภ้ของเรา พ่อคะ หนูไม่ใช่คนใช้ แต่ทุกคนปฏิบัติกับแอนเหมือนกับคนใช้
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ ถึงได้ทำกิริยาต่ำๆแบบนี้ต่อหน้าพวกฉันเนี่ยฮะ แกลืมแล้วเหรอว่าแกเป็นใคร แกเป็นแค่สะใภ้ หน้าที่แกคืออะไรวะ คือดูแลพวกฉันให้ดีไม่ใช่มาทำกิริยาต่ำๆแบบนี้เว้ย นี่ ถ้าแกไม่พอใจสิ่งที่แกทำอยู่นะ ไปเลยแกออกไปหางานทำให้มันมีเงินดาวเงินเดือนเหมือนพวกคนอื่นเขามั่งไม่ใช่มาเกาะลูกชายฉันเป็นปลิงอยู่แบบนี้เว้ย
แหมพี่แอน ที่พี่ทำทุกอย่างแบบเนี้ย พี่ก็เต็มใจทำไม่ใช่เหรอ แพลวก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเขาบังคับให้พี่ทำเลยนี่
ทุกคนจำได้ไหมคะ ว่าเคยสัญญาอะไรกับแอนไว้ ทุกคนบอกว่าไม่ต้องให้แอนไปทำงานนอกบ้าน และบอกว่าจะรักและดูแลแอนเหมือนคนในครอบครัว แบบนี้เหรอคะคือรักและดูแลแอนเหมือนคนในครอบครัว แล้วดูพ่อสิคะ พ่อกลับมาต่อว่าหนู ว่าหนูไม่มีปัญญาไปหาเงินเหมือนคนอื่นเขาอะ
ทำไมวะ แล้วที่ฉันพูดนี่มันผิดตรงไหน ฮะแกบอกหน่อยสิหรือใครบอกฉันหน่อยสิฉันพูดผิดอะไร นี่นางแอน แกนี่มันทำตัวไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ ฉันให้แกดูแลพวกฉันหน่อยเดียวเนี่ยแกกลับมีปัญหา นี่ ฉันจะบอกความจริงอะไรให้ก็ได้นะ ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ ฉันไม่ได้อยากให้แกแต่งงานเข้ามาในบ้านเลย ถ้าไม่ใช่ไอ้ลูกชายฉันมันมาขอร้องไว้ ให้เวทนาคนอย่างแก ฉันก็ไม่แยแสแกหรอก และนี่ฉันอุตส่าห์ที่จะให้แกทำตัวมีประโยชน์ ให้แกทำตัวให้มีคุณค่าให้แกดูแลพวกฉันแล้วดูสิ่งที่แกทำสิถ้าแกเป็นแบบนี้นะนางแอนแกมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ใช่ที่ผ่านมาทุกคนจะใช้อะไรแอนแอนก็ยอมทำได้ทุกอย่าง แต่ครั้งเนี้ย แอนจะไม่ยอมให้ใครมารังแกแอน กับลูกได้อีก
อะไร รังแกอะไรนี่แกพูดบ้าเหรือแกนางแอนฮะ ฉันเป็นปู่ของมันนุ้ย ปู่ที่ไหนไม่รักหลานบ้างวะแกพูดจามโนเพ้อเจ้ออะไรเนี่ยฮะ
รักหลานงั้นเหรอคะ พ่อจำได้ไหมตอนที่ลูกหนูอายุครบหนึ่งเดือนลูกหนูป่วยหนักมาก หนูต้องคอยดูแลลูกคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ลูก แต่พ่อก็ยังเรียกหนูมาใช้ให้ทำงานบ้านทำกับข้าวให้พ่อกิน ต่างกับแพลว แพลวป่วยแค่นิดเดียวทั้งพ่อทั้งบอย ก็ต่างพากันลางานเพื่อมาดูแลแพลวแค่คนเดียว แบบนี้เหรอคะที่บอกว่ารักหลานอะ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพลวแพลว
แพลว แกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
พ่อหนูปวดท้องอ่ะ
หืมนี่นางแอน แกเห็นสิ่งที่แกทำไหมฮะ แกมายืนเถียงชอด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 อยู่แบบเนี้ยแทนที่ลูกฉันจะได้กินข้าวแกก็รู้ว่านางแพรวมันเป็นโรคกระเพาะมันกินข้าวไม่ตรงเวลาแล้วมันปวดท้อง มันจะมากไปแล้วนะนางแอน
บอย นี่คุณจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
พ่อคือผม
เฮ้ย แกจะพูดอะไร ฮะ
คือผมก็เห็นด้วยกับพ่อนะแอน คุณทำเกินไปอ่ะ
ดี งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนหย่ากัน ส่วนลูก ฉันจะดูแลเอง ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าลูกหนูจะเป็นภาระของใคร หนูดูแลได้
แอน นี่คุณจะไปจริงๆเหรอ
น้ำหน้าอย่างนี้เนี่ยนะ มันจะไปได้สักกี่น้ำ <laughs>
ท่านประธานคะ อยู่นี่นี่เองตามหาแทบแย่เลย นี่ค่ะ ดิฉันมีเอกสารสำคัญ ต้องเซ็นด่วนเลย รบกวนหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไร
นี่ค่ะท่านประธาน หน้านี้เลยค่ะ
เฮ้ย ปะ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 ประธาน ไอ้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 บอยนี่ เมียแกไปเป็นประธานบริษัทตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพ่อ
โอ้โหไอ้ไม่ได้ความนี่แกมีเมียเป็นถึงประธานบริษัทแกกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่แกนี่มันน่านะ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน นะเดี๋ยวดิฉันช่วยค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ เฮ้ย หนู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 แอนจ๋าหนูดูสิเนี่ยฟ้าฝนมันก็จะตกอยู่แล้วจะรีบไปทำไมกัน เนอะ โอ้ยดูสิเนี่ยหนูมิลินกำลังหลับปุ๋ยเลยโอ้ยน่ารักนะลูกเออ เออนี่ หนูแอนคือหนูเป็นถึงประธานบริษัทแบบนี้ ทำไมไม่บอกพวกเราสักคำละลูก เอออ๋อนี่หนูยังไม่ได้ทานข้าวทานปลาไม่ใช่เหรอจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปทานข้าวกันก่อนนี่บอยแกรีบไปหาข้าวหาปลาให้เมียแกกินซะนะ เอานี่นางแพรวแกจะยืนบื้ออะไรอยู่ได้วะฮะแทนที่จะหาข้าวหาปลาให้พี่เขากินไปสิโอ้ย
ได้ค่ะได้
เลิกตอแหลและเลิกแซงทำดีกับแอนได้แล้วค่ะ แสดงเก่งกันทั้งครอบครัวแบบเนี้ย ทำไมไม่เป็นนักแสดงล่ะคะ และแอนจะบอกอะไรให้รับรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถ มันเป็นของแอนทั้งหมด แล้วแอนจะเอากลับคืนมาให้หมด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราอย่าได้เจอหน้ากันอีกเลย
เออ
เธอบอกให้ฉันนั้นกลับไปฉันก็กลับไป
แอน
เธอบอกแค่ฉัน
สวยแล้ว
แอน
ไม่ไหวแล้วตอน
แอน
ไอ้บอยแกทำไมไม่ดูแลเมียแกให้ดีโอ้ยนี่จะไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ย
สุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้น เธอบอกให้ฉันนั้นไว้ใจแล้วคนข้างเธอนั้นไกลกัน คนที่โง่ก็คือตัวฉัน ที่ไม่เชื่อในคำปลอมๆจากปากของเธอ จะรักคนเดียวเท่านั้น จะรักฉันจนหมดหัวใจ คำหวานที่เธอ